สวัสดีครับสวัสดีครับผม อ้าวเข้าหัวหน่อย โอ้โหลูกชาย กับพ่อควานทำงานกันนะครับนี่กำลังเดินทางกันอยู่ครับ นี่ครับ กำลังทำงานกันนะครับผมไปกันเลยนะครับผม นี่เดินทางกันอยู่นะ <laughs> นี่ฮะลูกชายเราค่อยๆเดินลูก สนุกไหมจ๊ะคุณพิง ฮะ สนุกไหมลูก สนุกเหรอค่อยๆเดินนะลูก ค่อยๆเดินนะ ค่อยเดินนะครับ โอ้ ถอยถอยค่อยๆเดินนะ <coughs> นี่ฮะลูกชายเราครับไปทำงานกันนะครับ มอมแมมหน่อยนะครับ อ่าระยะทางในการเดินประมาณสักสี่ร้อยเมตรได้นะครับผม เราเดินอ้อมนะครับเส้นทางอ้อมหน่อยนะครับวันนี้ มอมแมมนิดนึงนะครับ ตื่นมาก็มาทำงานเลยนะครับ ตื่นเช้ามานะครับเออเฮ้ยอย่าลุกมาเฮีย อย่าเฮีย มา วางฮะ โอ้ยไปเอามะละกอเขาลูก กำลังปลูกอยู่เอาซ้ายก่อนซ้าย เอาซ้าย ขวา ซ้ายขวาหน่อยเอาเต้นหน่อยยก เอา เอาดิเอาดิเอาดิดิเอาดิดิ <laughs> เอาซ้าย ซ้ายหน่อยจ้า ไปทำงานกันไปเร็ว <laughs> เดินลงเขานะฮะ เด็กขยันทำงานนะครับ นี่ภูพิงเรานะครับผม วัยสามขวบเก้าเดือนนะครับผม อืมขยันจังเลยนะภูพิง อ๋อภูพิงอยากกินกล้วยเหรอหืมใช่ไหมลูก เฮ้มา เฮ้มาเร็วเฮ้ <laughs> ตกใจ กลัวเสียงอะไรลูกเสียงอะไรเมื่อกี้กลัวอะไร พิงกลัวเหรอ เสียงอะไรเพ่มาเพ่ เอา <laughs> นี่นะครับผม เอาเต้นหน่อยยกสูง เอาเอาเต้นหน่อยเต้นหน่อยเต้นหน่อย เต้นหน่อยเต้นหน่อยเอาซ้ายบนสูงซ้าย ซ้าย ขวา เอาซ้ายไอ้ที่ซ้ายเอาขวาไม่ใช่ผิดท่าหมดเลยเอาซ้ายหน่อย เอาขวาลูก อ่าบ๊ายบายจ้าบ๊ายบาย อ่ะภูพิงเหรอจ้าภูพิงชื่ออะไรนะภูพิงเนาะ น้องภูพิงหรือเปล่าครับ น้องภูพิงหรือเปล่าน้องภูพิงนะครับผม บ๊ายบายลูกสูง เอายกเต้นหน่อยสูงเอา เอาเอาหน่อยเอาหน่อยเอายกหน่อย ขอบคุณจ้า ขอบคุณนะครับ น่ารักมากเลย บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายหน่อยบ๊ายบายบ๊ายบายนะครับผมบ๊ายบายนะครับบ๊ายบายโอ้โหโอ้โหจุ๊บหน่อยจุ๊บหน่อยจุ๊บก่อนจุ๊บจุ๊บส่งจุ๊บจุ๊บจุ๊บก่อนนี่จุ๊บนี่จุ๊บจุ๊บดิ
แกแหละลูกน้อง
บ๊ายบายครับไปซุ้งบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายนะครับ